มานะครับ วันนี้มาจัด list deck นะครับผมแคนโนวาแกรปเปอร์นะครับ สายก็อดแฮนด์ดราก้อนนั่นเองนะครับผมก็อันนี้มีคนขอมานานแล้วตั้งแต่เปิด CP แล้วแต่เรารู้สึกว่า เอ้ย เรารอ BT มาก่อนดีกว่า เพราะของใช้อ่ะมันอยู่ BT เยอะมากๆนะครับผม ก็เลยแบบอ่ะตอนนี้ก็ BT เข้าแล้วก็เลยว่าอ่ะมาทำคลิปแล้วนะครับ ก็เป็น list ผมเองนะครับ ใครไม่ชอบชอบหรือไม่ชอบมันก็ลองปรับกันดูหรือมาแบบแชร์คอมเมนต์กันได้นะครับ ว่าเอ้ยพี่ใส่ตรงนี้ดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะ deck นี้มันยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับผมมาเริ่มกันเลย เริ่มที่ตัวเริ่มนะครับ ตัวนี้นะครับ Full Moon Muscle นะครับ จริงๆจะเป็นตัวอะไรก็ได้ไม่ต่างหรอก ส่วน trigger นะครับ เราเป็น front trigger นะครับ12ใบเลยนะครับผมเพราะที่นี้ต้องได้ front นะครับ ใส่ไป12ใบ แล้วก็ดอ PG นะครับผม4ใบ กรณีนี้จะไม่มี heal trigger นะครับ เพราะเรารู้สึกว่า เอ้ย deck เนี้ยมันค่อนข้างจะไปทางวัดใจเลยนะครับผมมี heal มารู้สึกว่าไร้ประโยชน์มากๆนะครับผมเลยรู้สึกว่า list แบบนี้ดีกว่าเพราะ deck เนี้ยมันค่อนข้างจะมือบางมากๆนะครับ ยิ่งถ้ามีดอมาเสริมมันค่อนข้างจะโอเคกว่านะครับผม แต่โอกาสรอดก็ไม่มีนะถ้าแบบปิดไม่ได้ประมาณนี้นะครับ เป็น list deck วัดใจไปเลยนะครับผม เกรดศูนย์ประมาณนี้นะฮะต่อไปเกรดหนึ่งนะครับผม Star Fighter Silver Fit นะครับ ตัวนี้ผมใส่ไป4ใบนะครับ ตัวนี้ มันจำเป็นจริงต้องใส่4ใบ เพราะว่าพอได้ front ทีพลังมันปัดขึ้นไปด้วยนะครับทำให้แบบว่าเหมาะมากๆนะครับผม ต่อมานะครับ ตัวนี้ก็ต้องใส่4ใบเหมือนกันกิตเบงกอลนะครับ ตัวนี้ยังต้องใส่4อยู่คน จริงๆอยากให้เขาทำ PR foil มากเพราะตัวนี้เอาไปใส่ deck อื่นได้ด้วยนะครับ เหมาะมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถเอา front trigger หนึ่งใบในมือไปโปะกองได้นะครับ เก่งมากนะครับผม โคตรเก่งอ่ะนะครับทำให้เราเช็ค front ได้แน่นอนนะหนึ่งใบและที่เหลือเป็นลุ้นโชคเอาต่อมานะครับ กันทรูเปอร์แคสเทลนะครับเราใส่ไปสี่ใบเหมือนกัน ตัวนี้ เอามาได้เพิ่มนะครับ ตอนได้ front ไม่ออกหรือนั่นแหละถึงได้ front ได้แล้วก็อยากให้ได้เพิ่มอีกนะครับผม เพื่อได้เผื่อโอกาสได้ front เพิ่มขึ้นนะครับ แต่เอามาจริงๆก็คืออยาก ส่วนมากผมจะเอาตัวนี้ไป boost van เพราะว่ามันจะ ไงเดียจะได้เพิ่มมือด้วยเพราะในมือมันบางนะครับผม ก็ได้ถ้าได้ trigger ได้ก็เป็นบุญไปนะครับต่อมานะครับ ช่างเครื่องส่วนตัว s t o l g i n i นะครับ ตัวนี้เราใส่ไป2ใบ ตัวนี้ก็ได้ front มันจะบวกพลังอีก10,000นะครับ ก็ค่อนข้างจะเก่งเลยทีเดียวนะครับผมใส่ไป2ใบเกรดหนึ่งประมาณนี้ ต่อไปเกรด2นะครับ ตัวนี้ต้องใส่4นะครับ Fusing Striker นะครับ ใส่ไป4ใบนะครับ ใครมี art กรอบของบอกได้นะ ผมอยากได้เพิ่มมากนะใส่ไป4ใบ ตัวนี้ได้ front บวก5,000แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวไว้หา God Hand ด้วยนะครับ ใส่ไป4ใบ ต่อมานะครับ ออสเพเจอร์เซลนอยนะครับ ตัวนี้ก็ใส่4ใบเหมือนกัน ตัวนี้ถ้าได้ front trigger เนี่ย มันจะบวก1 critical นั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับ ฟาร์มไกอัสนะครับ ตัวนี้เราใส่ไป4ใบตัวนี้ มี critical เป็น2นะครับ แต่ power จะเป็นแค่3,000แต่มันก็ช่างเถอะ power มันไม่สำคัญแล้วเพราะถ้าได้ front พลังมันก็ เพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะครับทำให้แบบว่าเหมาะกับการปิดเกมมาก ยิ่งเรามีตัว2ชิ้นใน3เยอะทำให้แบบว่าทำ damage ได้แบบเร็วมากๆนะครับผมก็สามารถปิดได้ตั้งแต่รายแรกเลยนะครับถ้าได้ดีนะครับ เนี่ยก็เลยเป็น2ตัวที่มี critical 2อยู่2ใบเลย2แบบนะครับผมต่อมานะครับคิดไทฟูนนะครับ เราใส่ไป3ใบตัวนี้เอามางัด rear guard นะครับ แล้วก็เมื่อลงสนามลง van ลง rear guard ลง accel นะครับบวก5,000นะครับแล้วก็เมื่อตี ถ้ามี rear guard เต็มแถวหน้าเข้าบัตลูก rear หนึ่งจริงๆตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอกแต่ว่าใส่ไว้ก่อนนะครับเผื่อ โปรตีที่คีมันน้อยนะครับ ก็ ไว้ตีปั่น wave นะครับ ในสองประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเกรด3นะครับ ก็มีแค่4ใบเป็น ก็แฮนด์ดากอนนะครับใส่ไป4ใบนะครับผม แล้วก็นั่นแหละ ก็ได้ front มันจะบวกเพิ่มอีก10,000ใช่ไหมแล้วก็มีบวกได้บวกคีด้วยนั่นเองนะครับผม เกรด3ประมาณนี้นะครับส่วน grip นะครับ เราแนะนำเป็น Accel 2 มากกว่านะเพราะนี้มือมันบางมาก จริงๆ อยากจะ Accel 1 ก็ได้นะแล้วแต่คนเผื่อแบบอยากได้พลังแรงแต่ผมรู้สึกว่าใช้ Accel 2 ไปเลยดีกว่า เพราะว่ามือไม่ค่อยมีนะครับผม แล้วก็ถ้าได้ของเล่นมาด้วยยิ่งยิ่งดีความใหญ่สรุปโจทย์ได้ front นี่หาเลยนะครับผม ก็แนะนำเป็น Accel 2 ดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็แล้วก็อย่าลืมใส่ Quick Shield ไปด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ deck God Hand นะครับ ใครชอบไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์กันได้ว่าพี่ว่าเอ้ยตรงนี้เหมาะกับใส่อันนี้ดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองมาคุยมาแชร์กันได้เพราะเรื่องนี้มันยังไงก็ได้แล้วนะครับผมเพื่อเราผมคิดข้ามเรื่องพวกนี้ไป ข้ามเรื่องบางเรื่องไปก็ทุกคนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าเอ้ยพี่แต่งตรงนี้นะอะไรอย่างนี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแอนจอมาด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย